อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วเนาะก็สำหรับรอบนี้ขอไปจัดมาจองสองแล้วกันในรอบเช้าไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่า ทุนก็ตามมาจากน้องแมวเมื่อวานนั่นเอง <laughs> โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่างที่บอกไปกลุ่มไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองเนาะ บางคนตามบางคนไม่ตามอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ก็เป็นการพูดคุยนะ มีเกมไหนมาเขาก็แจกจ่ายกันไป แชร์แชร์กันไปครับผม อ่ะ โอเค ไม่มีอะไรมากในรอบนี้ผมเองก็ไม่ได้ตามกลุ่มสักเท่าไหร่เนาะเพื่อน ก็คร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับมาจองสองนะ อย่างที่บอกไปทุนตามมาจากเมื่อวานนะเพื่อน ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้ผมจะมีโอกาสพอได้หรือเปล่า ไม่ได้หวังเยอะอะไรเลยนะ ก็ขอแค่พอได้แล้วกัน ไปครับ เบ็ดเจ็ดขอเริ่มเบ็ดนี้เลยนะ เพราะว่าอาจจะมีโบ๊ะบะบ้างเนาะ ไปครับ ห้าสิบหมุน ลองดู เปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะ จริงๆจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ แต่ทุนประมาณสี่ร้อยอะไรเงี้ย สามร้อย หนึ่งร้อย บางคนทุนหลักร้อยนะ เริ่มเบ็ดหนึ่งบาท ปั่นไปก่อนนะ ขอให้เข้าฟรีก็พอแค่นั้นเอง ก็จริงๆ เราก็สู้มันสู้รบมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ คือผมเองดวงไม่ค่อยขึ้นนะจริงๆ <laughs> ไม่ค่อยขึ้นเลย ไปแมวก็เมื่อวานนะ เกือบตายเหมือนกันแต่หยุดเองเนาะ มันก็เลยพอมีทุนมาวันนี้ ดูซิวันนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับน้องมาจองสอง ก็หวังว่านะ จะมีโอกาสให้เข้าฟรีกับน้องบ้าง ช่วงนี้มาจองหนึ่งและมาจองสอง สองเนี่ย รู้สึกว่าจะเล่นช่วงดึกๆพอได้อยู่นะ แต่กลางวันเนี่ย มันโอกาส สามสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ช่วงกลางคืนน่ะ มันจะมาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผม อาจจะไม่เข้าฟรีแต่ไหลนอกอะไรเงี้ย เออ มันก็ถือว่ากบกบกันได้ แต่อันนี้คือแบบเงียบเงียบมหาภัยเลย ตั้งแต่เล่นมาก็ไม่มีแบบช็อตจังหวะหรือฟรีจะลงให้ผมเลยนะ เอาดิ มันเกินเยียวยาจริงๆ อื้อหือ สิไปต่อหรือสิพ่อสำนี ไหนๆก็มาแล้วนะ ก็ อยู่เอาจน น้องจะให้แล้วกัน จากเบ็ดเจ็ดตอนนี้เหลือเบ็ดห้านะเพื่อน คือมันเบ็ดเจ็ดมันไม่มา ก็ ก็ลงมาหน่อยก็ไม่เป็นไร เผื่อโอกาสเบ็ดห้าจะมา ริบหรี่มาก โอ้โห แต่ช่วงเนี้ยบางคนเท่าที่ดูในกลุ่มนะเพื่อนๆ คือ เขาเล่นเบ็ดหนึ่งบาทใช่ไหมพอพอเบ็ดหนึ่งบาทพอได้อะ พอเขาพอมีแรงที่จะขยับได้ไปครับเบ็ดสามมันไม่เข้าเนาะ พอเขามีแรงที่จะขยับได้ มันพอขึ้นเบ็ดปุ๊บมันมันดูดเลยนะดูดแบบยับเยินนะเพื่อนๆเออเดี๋ยวกลับไม่ทันอ่ะเกือบไม่ทันอ่ะเออพี่ๆเขาบอกว่า อ่า ปรับเบ็ดปุ๊บคือดูดปั๊บอะไรเงี้ยเออ เรา เราก็ไม่สามารถเดาเกมแต่ละเกมได้ เอ้ย เซ็งว่ะแต่เช้าเลยเอ๊ะ มาจองสอง ไม่เข้าเลยดูดิ อุ้ย มาหนึ่งขีดรอดอือหือ ตอนนี้เกมที่ จะต้องกลับมาเอาคืนก็คือหลักๆก็คือสาวถ้ำนะ ยังไม่กล้าที่จะไปเล่นสักเท่าไหร่ มันไม่มา โอ้ย ห้าขีดอือหือ แต่เช้าแต่เช้าเกินไปกล้า ตั้งแต่ต้นเดือนนี้ผมโดนตลอดนะมัน มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น อือหือ เหมือนโอกาสจะเข้าแต่ไม่มา เนาะเหมือนโดนกลั่นแกล้ง อีกสองที ว่าจะลดเบ็ดหนึ่งบาทไม่ลดละ โอเค หมด นะเบิดคำสีว่าว ก็ ไม่ลงแล้วก็เนี่ยมัน มันไม่สวยเลยอะหน้าเกมเนาะ เดี๋ยวลองดูไม่เอาไม่เอาไม่ไปละ เออ ไม่ไปแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปมันไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับกลุ่ม แต่รอบนี้ผมเองมาแบบโดดๆไม่ได้ตามกลุ่มสักเท่าไหร่ จริงๆมาจองถ้ามันโบ๊ะบ้า มันสุดนะ มันสุดจริงๆ แต่
没事，快点打噻！
ช่วงนี้ก็เก็บอาการได้เก็บเนาะ ก็ระมัดระวังด้วย จะไปเกมไหนอะไรก็
嘿嘿，极品哦！
ก็ save save ตัวเองไว้หน่อย ไม่เป็นไร รอบนี้ ทุนจากเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้มีทุนอีกสามร้อยบาท <laughs> ผมตั้งไว้วันละสามร้อยไม่เกินนี้ สามร้อยห้าร้อยเนาะ โอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ ไม่ได้น้องเลย น้องก็ไม่ได้ใจดีอะไรเลย สำหรับมาจองสองก็พลาดไปอีกแล้ว เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ และใครเนาะที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ
碰乜鬼嘢啊？
สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ
省港澳最後係。